วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่เซียร์รังสิตนะครับ มันก็จะมีตลาดอยู่ตลาดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก เป็นตลาดชาวบ้านชาวเมืองนี่แหละครับ พาเพื่อนๆมา หาอะไรกินครับ นี่ก็คือสตอพื้นบ้านครับสามกรัมหนึ่งร้อยบาทครับแต่เราไม่กินสตอนะครับ เราจะพามาดูอาหารครับ เริ่มจากร้านแรกเลยดีกว่าครับ นี่ร้านนี้ร้านข้าวแตน ก็จะมีข้าวแตนทำสดๆใหม่ๆครับ และนี่ส่วนนี้เป็นร้านคอหมูย่างนะครับ โอ้โห มีไส้ย่างด้วยน่ากินมากเลย เป็นไงฮะมันย่องมาเชียว ส่วนร้านนี้เป็นปลาทอดนะครับ กล้วยปิ้งก็มีครับ กล้วยปิ้งร้านนี้กล้วยปิ้ง โอ้โห นี่เป็นป๊อปคอร์น มีรส sour cream รสสาหร่าย
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นชื่อป๊อปคอร์น
<laughs> โอ้มีขนมแครกด้วยนะครับ โอ้มีหลายไส้มากเลย ไม่ใช่ นี่มันขนมครก <laughs> แล้วก็นี่นะครับ
บักซี่เดอมากบักซี่เดอของแท้
เป็นร้านสับปะรดภูทรครับ ไม่ใช่ครับภูแลครับ
ขำมาใครอ่ะ
<laughs> อ่านี่ครับ ตอนนี้ก็แฟนของผมกำลังซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อฮะ ก็มีหลายไส้มากครับ ไส้สาหร่ายนะครับ ก็ไปทำเป็นเลือกไปงั้นแหละ แต่แล้วก็เอาทุกไส้แหละครับมันเป็นเลือกนู่นเลือกนี่ อ่าแต่ส่วนผมก็จะได้เป็นหมูปิ้งไปนะครับ หมูปิ้งไก่ปิ้ง โอ้โห น้ำลายไหลขึ้นมาทันที ตกลงได้ของเรียบร้อยก็ไปทานกันเลยเดี๋ยวครับ นี่ มีส้มตำมีหมูปิ้งนะครับข้าวเหนียว ขออนุญาตไปทานก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าไปตลาดที่ไหน เดี๋ยวจะพาไปชิมกันครับ โอ้โหทำเสียงแบบนี้อีกแล้ว
สงสารไหมครับ
<laughs>
สงสาร